เย็นนี้เมนูของเราคือแกงเห็ดเผาะ ใส่น้ำอ๊อเจาะ เราก็มีตำเครื่องแกงก็มีไอ้พวกไอ้เครื่องแกงก็มีพวก ตะไคร้ข้าวเบือ คือข้าวเหนียวแช่นะคะข้าวเบือแล้วก็ หัวหอมแล้วก็ชิลลี่ค่ะ ใส่ชิลลี่สีเขียวที่เราปลูกเองในสวนนี่ค่ะ ใส่ไปแล้วก็เติมเพิ่งเติมไอ้ ดอกหอม มันจะเพิ่มรสหวานหน่อยหนึ่งเนาะดอกหอมแล้วก็ผักไอ้อีตู่ใบแมงลักนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้คือนางเอกค่ะชะอมค่ะ ชะอม import จากเมืองไทยนะคะบางคนสงสัยเอ๊ะ เมืองไทยเมืองนอกเดนมาร์กเนี่ยแกงที่เดนมาร์กนี่มีชะอมด้วยเหรอมีเห็ดเผาะด้วยมีค่ะ import เข้ามานะคะ คือน้อยหนาเขา import เข้ามานะคะ ก็ได้กินทุกอย่างนะคะคือตอนนี้ช่วงนี้มันต้องตามกระแสนะคะ มันต้องกินเห็ดแกงเห็ดเผาะใส่น้ำเอ้อเจาะ นี่แหละค่ะว่ามันจะอร่อยแกงเห็ดเผาะใส่น้ำเอ้อเจาะนี่ เดี๋ยวเอาช้อนมาชิมดูก่อน จะร้อนลวกปากหรือเปล่านี่